วันนี้มาบริหารหน้าท้องส่วนล่างกันนะคะ เริ่มที่ท่าแรกนะคะ reverse crunch นะคะ ท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดท่าหนึ่งในการบริหารหน้าท้องนะถ้าเล่นจำนวนเยอะๆเนี่ยปวดเลยนะคะ เราจะเล่นท่าละ 45 วิต่อเนื่องนะคะ ไม่พักนะคะสำหรับเซตนี้นะ ท่าต่อมา double leg raise นะคะ ยกไหล่ขึ้นนะคะ แล้วก็เอาขาลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะคะ เราก็จะได้หน้าท้องส่วนบนส่วนล่างไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อมา single leg raise นะคะ คล้ายกับท่าที่แล้ว แต่ทีนี้จะสลับซ้ายขวานะคะ ขาซ้ายสลับขาขวาทีละข้างนะคะ ทีนี้คล้ายๆกันเลย ยกลงแล้วก็ออกไปข้างๆนะคะ เล่นทีละขาขาละ 45 วิ แล้วก็สลับไปเล่นกับขาอีกข้างหนึ่งนะ ลงออกเข้าขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นจังหวะนี้นะ 3 จังหวะ ถ้าต่อมา corkscrew นะคะ ก็คือหมุนขาครึ่งวงกลมทีละด้านนะคะ หมุนไปด้านหนึ่งแล้วอีกจังหวะหนึ่งก็หมุนกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ไหล่แตะพื้นท่าต่อมา digging in the sand นะคะ ยกไหล่ขึ้นแล้วก็เอาปลายเท้าไปแตะข้างหน้านะคะ ยกไหล่ขึ้นตลอดเวลานะ เราจะใช้กำลังหน้าท้องในการขยับขาเรานะคะ คล้ายกันต่อมานะคะ คล้ายๆท่าที่แล้ว แต่ว่าเราจะบวกการ crunch เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะยากขึ้นอีกนิดนึง ท่า scissor นะคะ ท่านี้ก็คือสลับขาเหมือนกรรไกรนะคะ ขึ้น แล้วก็ไต่ลงนะคะ ยิ่งขาลงต่ำเท่าไหร่จะยิ่งได้เยอะมากเท่านั้น แต่ว่าก็จะยากขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครลงต่ำไม่ได้ไม่เป็นไร ท่าสุดท้าย hollow rock นะคะ rock ไปขึ้นลงแบบนี้นะคะ ยากนิดนึงนะ จะใช้กำลังหน้าท้องเยอะนิดนึง พยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ผลแน่นอน สวัสดีค่ะ